จังหวัดอุดรธานีเตรียมการจัดการประกวดวงดุริยางค์เครื่องลมชิงถ้วยพระราชทานจัดขึ้นวันที่ 13 ถึง 16 มีนาคมนี้ครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณิสราธัญสุนทรสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีดร.ธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนายทยศเมธีธนกุลที่ปรึกษาสมาคมดนตรีและมาร์ชิ่งอาร์ตสากล คุณอนุชาเปรมเพชรผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร และนายพีรดลคุณวาสีกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าไทยธานีจำกัดร่วมกันแถลงข่าวการประกวดและการอบรมเชิงปฏิบัติการวงดุริยางค์เครื่องลม UDRU Music Festival 2025 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณ ลานด้านหน้าอุดรธานีฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร ซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะครับเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพทักษะทางด้านดนตรีของเยาวชนไทยสร้างความสัมพันธ์ในวงการดนตรีนะครับและวัฒนธรรมรวมไปถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมดนตรีในประเทศไทยให้คงอยู่ การประกวดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 มีนาคมนี้ณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและก็สนามทุ่งศรีเมืองและศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร สำหรับรางวัลในการประกวดรางวัลชนะเลิศใน 3 รุ่นที่กำหนดรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่วนรางวัลชนะเลิศในการประกวดรุ่นอื่นๆเป็นถ้วยรางวัลจากนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและรางวัลรองชนะเลิศเป็นถ้วยรางวัลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณิสราธัญสุนทรสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีพร้อมเกียรติบัตรสำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน
ทุกคน